ทักทายกันวันหยุดค่ะ วันนี้มีต้นลิ้นมังกร มาฝากกันนะคะ ต้นลิ้นมังกรเนี่ยเมื่อก่อนตอนที่จะมาปลูกเป็นต้นแล้วก็แตกยอดอย่างนี้นะคะ ก็จะมีแต่ใบเพราะว่ารู้สึกว่าจะซื้อมาเป็นดอกไม้กำอะค่ะ เขาก็จะแนบมากับดอกไม้กำแล้วก็เอาไปบูชาพระ พอหลังจากวันที่เปลี่ยนใบลิ้นมังกรนี้ยังสดใสอยู่นะคะ เห็นใบสวยงามก็เลย เก็บเอามาแล้วก็มาใส่กระถางดินก็ไม่คิดว่า จะแตกยอดออกมาละคะ แต่ก็ใบก็ยังสดอยู่ ใบไม่เหี่ยว พอไม่ได้ดูสักสองสามวัน แต่ก็รดน้ำปกติอะค่ะ พอไปทำงานกว่าจะกลับมาก็มืด รดน้ำก็ยังไม่ได้สังเกตพอวันหยุด อุ้ยดูแตกยอดมาน่ารักค่ะ หลายยอดเลย สวยงามค่ะ สำหรับลิ้นมังกรนะคะ มีชื่ออีกชื่อหนึ่ง เขาจะเรียกว่าชื่อ หอกพระอาทิตย์นะคะ เป็น น่าจะเป็นต้นไม้ออกต้นไม้ประดับใบอะค่ะ เป็นประเภทใบก็เหมาะสำหรับคนที่ ที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ ถ้าปลูก ต้นนี้ไว้ก็จะให้โชค และก็เป็นสิริมงคลกับตัวเองนะคะ ใบสวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ แตกยอดออกมาแล้ว ชอบน่ารักอะค่ะ สวย หลายยอดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าคนที่ปลูก ลิ้นมังกรนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ทิศที่ควรจะปลูกก็คือทิศตะวันออกนะคะ สำหรับลิ้นมังกรหรือหอกพระอาทิตย์เนี่ยนะคะไม้ที่ไม่ชอบแดดเท่าไหร่อะค่ะ ก็เหมาะที่จะปลูกไว้ในบ้าน แล้วก็เป็นไม้ใบที่ช่วยฟอกอากาศในบ้านได้นะคะ สำหรับการปลูกก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะคะ ที่ปลูกก็คือข้างล่างก็จะใช้กากกากกาบมะพร้าวอะค่ะ รองไว้ข้างล่างแล้วก็ ใช้ใบ อันนี้เป็นใบใบตัดใบเขาแค่นี้ค่ะ ใบแก่ๆ แล้วก็เอา เอาฝังดินไว้ รู้สึกว่ากระถางนี้จะฝังไว้ประมาณ เนี่ยค่ะ สี่ใบ ทำไว้สองกระถางค่ะ อีกกระถางหนึ่งเห็นน้องเขาอยากได้ก็เลยให้น้องที่บ้านอยู่ใกล้ๆกันไปนะคะ แล้วก็พออีกสักนิดนึงก็แตกหน่อออกมาค่ะ แล้วก็มีอีกหน่อหนึ่งก็แยกใส่กระถางเล็กๆ ให้น้องอีกคนนึงไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หน่อเล็กแค่นี้แต่ตอนนี้ใบก็ยาวประมาณแค่นี้แล้วล่ะค่ะ เวลาเขาแตกหน่อออกมาสวยอะค่ะ ชอบมากเลย น่ารักงดงาม วันนี้ก็เลย มีก้อนหินมาว่าจะมาจัดเรียงตกแต่งกระถางเขาให้สวยงาม เพราะว่าเขาเพราะว่าถ้าปลูกไว้ในบ้านได้อะค่ะ ว่าจะเอามาไว้ในบ้านแล้วก็ เขาบอกว่าให้ไปตั้งไว้ทางทิศ ตะวันออก ก็เดี๋ยวหลังจากตกแต่งแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปวางไว้ตรงทำเลที่เป็น ทิศตะวันออกนะคะ แล้วเขาบอกว่า ลิ้นมังกรหรือหอกพระอาทิตย์เนี่ยนะคะ ไม่ค่อยชอบแสงแดดเท่าไหร่ แต่ตรงนั้นเวลาเช้าๆขึ้นมาตรงตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ จะมีแสงแดดอ่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปตั้งไว้บริเวณนั้นนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ ใบจะสวยงามมาก ต้นกระถางนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ใบเนี้ยค่ะ แต่ว่าอันนี้จะเป็น จะเป็นใบใหม่นะคะ ใบใหม่ก็จะสูงแล้วค่ะ ยาวกว่าใบเก่าอีกนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ออกใหม่นะคะ ใบเดิมของเขาที่เอามาปลูกไว้ก็คืออันนี้ค่ะ เอามาฝังดินไว้ เนี่ยค่ะ แล้วตอนหลังมาเขาก็จะแตกใบออกมา เนี่ยค่ะ หลายยอดเลยสวย ยอดนี้สูงกว่าใบต้นเดิมเขาแล้วนะคะ ใบสวย นี่ค่ะ นอกจากความสวยงามแล้วก็ยังมีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์ทางด้านคือช่วยฟอกอากาศในบ้านนะคะ เราปลูกไว้ ในบ้านก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของเรานะคะ ทางด้านความเป็นสิริมงคลก็ ก็มีนะคะ ทางด้านความเป็นสิริมงคลนะคะ เขาบอกว่านอกคนโบราณนะคะ บอกว่านอกจากจะช่วยส่งเสริมทางด้านโชคลาภแล้วนะคะ ช่วยป้องกันพยานอันตรายได้เป็นอย่างดีละค่ะ เลย เลยนะคะ ศัตรูคู่อาฆาตก็จะไม่มีค่ะ ถือหรือว่าถ้าใครคิดร้ายคิดไม่ดีก็จะเปลี่ยนใจยอมพ่ายแพ้ไปนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อของคนโบราณนะคะ ปลูกไว้ก็ไม่เสียหลายค่ะ ถือว่าเป็น เป็นสิริมงคลนะคะ ปลูกไว้ก็ดี แต่ว่าในเรื่องของด้านการฟอกอากาศก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของเรานะคะ
เดี๋ยวที่นี้เราจะมาใช้หินตกแต่งในกระถางนะคะ เดี๋ยวเอามาตั้งไว้ในบ้านค่ะ ไว้ตรงมุมที่เป็นทิศตะวันออกนะคะ สำหรับการปลูกก็ไม่ได้เกิดวันจันทร์นะคะ แต่ปลูกแล้วก็แตกไปสดสวยงดงาม ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีแล้วนะคะ นี่ค่ะแตกยอดสวยเลย นี่ใบ อันนี้ใบเก่าแตกมาเป็นต้นนี้ยอดงามกว่า
เดี๋ยวคราวหน้าจะมี ต้นลิ้นมังกรแคระนะคะ มีทั้งใบเขียวแล้วก็ใบด่างอะค่ะ มาได้ได้มากระถางเล็กๆอะค่ะ เอามาปลูกใส่ไว้ในกระถางใหญ่แล้ว สวยเดี๋ยววันหลังจะเอามาตกแต่งแล้วก็เอามานำเสนอให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะคะ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับยศยุพรรณด้วยนะคะ